มันจะมัดอยู่แล้วเอาไปเป็นที่เราเลย
สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม วันนี้ก็ขอขอบคุณเฮียเพชรจากสปปลาวนะครับผมที่มาอุดหนุนเครื่องเกียร์อีซูซุร้อยแรงนะครับแล้วก็มีสายเกียร์หม้อน้ำด้วยนะครับผม
เพราะว่าเขาเขาจะพลิกท้ายได้เขาไม่จะเปิดหาวิธีเขายังไงเขา นี่ว่า
ขับรถข้ามมารับเองเลยนะครับวันนี้
เป็นเรื่องมันจะเขาจังไหน
เสียของไหนเนี่ย
ท้ายได้
เอาหัวออกดีกว่าครับ
เออก้นเขาเขาไปแท่ง แท่งแท่งเกียร์น่ะนะ แท่งเฉียบเอาจ้อยเฉียบแง่เขาหุ่น
อ่า ก็ขอขอบคุณเฮียเพชรจากสปปลาวอีกทีนะครับผม ขับรถมารับเองที่ประเทศไทยเลยนะครับเนี่ยสังเกตดูพวงมาลัยด้วยครับเนี่ย พวงมาลัยซ้ายนะครับเนี่ย
เอามาทางนี้ตอนนี้เป็นกอง
เขาได้ปะ ปิดการขายครับ
เอาวัดเอาทางหลังเรื่องมาดิ
ได้ปะ เอียงเอียงไปทั้งพุ่นได้ปะน่ะ
เดินเข้ามาเข้ามา
ตามลง ตามลง พอละมั้ง พอแล้วเออ
เดี๋ยวนะ
ได้ไหม
เออ
เออ
หาหาหาตัวนั้นดึงสเปรย์ไปให้มันตี ดึงสเปรย์แล้วก็ชุ่มแยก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 
กี่ไรเอามาน้ำมาเออ อยู่ประเทศลาวแล้วประเทศนี้ <laughs> อยู่ประเทศลาวก็ให้คำคำคุ้นๆเนอะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
อย่างง้อแง่
มีมี สายเกียร์แล้วก็
อ่ามีสายเกียร์แล้วก็หม้อน้ำครับ
แล้วก็คันเกียร์ว่านะยัดเอาแกนั่นมาเลยแบบนี้
อ่า
แล้วผ้าใบด้วยครับเด้อหาขายผมไง
สายเกียร์
นี่เลยเฮ็ดทีเดียวหรอกมันจบหรอก
เอาหม้อน้ำมาฟิลิป เอออันนี้สายเกียร์ขึ้นมา
เอาม้วนเข้าม้วนเข้าไปทางใน
มาจากจำปาสักครับผม
ไปอันนี้ ซื้อเอาเลยครับ ไปสวย
มัน
มาสี่ประตูสีเหลือง
มัดติดรถ
สีเหลืองมันเป็นรถเอกชน
เออนี่ละมัดติดกับเคียงเลย
พวกเกี่ยวครับ
มันก็ติด มัดข้อติดกับตัวนี้
ไปเกี่ยวเลย
เออ
เสียกมาสิ
ฟ้าฟ้าเป็นของ เดี๋ยวครับอันนี้ป้ายเหลืองในรถตู้ของเอกชน
เดี๋ยวครับจะ เบิ่งเพิ่นจะเอาเงินกีบมาเบิ่งตอนแรกเพิ่นว่าจะจ่ายเป็นเงินกีบนะครับโอ้ผมจะเอาไปใส่สไลด์ใช่ไหม
ถ่ายรูปไว้ตัว
โอ้
ให้เลยฮะ
อัน อันนี้แบงค์ยังครับเนี่ย
สิบพัน
จักบาทนี่
อันนี้แบงค์หมื่นนะนี่
อ่า
อันนี้สองบาทวะ
เป็นเป็นเงินไทยจักบาทครับเนี่ย
สิบพันก็ประมาณยี่สิบนี่แหละเดี๋ยวนี้
โอ้หมื่นสิบหมื่น
ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทอ่า
อันนี้สิบพัน
เรากินก๋วยเตี๋ยวถ้วยละ
โอ้นี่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 เขาบอกสิบพัน
สองแสนสามแสน
โอ้เขาเอิ้นเป็นสิบพัน
สิบพันอันนี้อันนี้อันนี้
อืม
เก้าเก้าหมื่น
อันนี้เก้าเก้าพัน
สิบพันเหมือนกันแหละ
เอาสิบพันบ่โอ้สิบพันบ่บ่แม่นเก้าบ่นี่
อ่า สิบแหละ
สิบ
โอ้สิบ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเหล้า
โอ้ใบเดียวกัน
อื
ใบเดียว
เออ
เออสิบพันเนาะ
มนี่ป่ะ
ใบละเศร้าดิ
ถ้าเป็นเงินไทยประมาณยี่สิบบาท
ยี่สิบบาท
ประมาณนั้น
อันนี้ผู้ใดนี่
หันไกสอนพรหมวิหาร
เป็นยังอยู่บ่นี่
บ่แม่นประธานาธิบดีบ่ครับนี่คือหยังครับแต่
เสียแล้ว อ่าอดีตอดีต
อดีตประธานาธิบดี
เสียแล้ว
เสียแล้ว
เออ
มีผู้เดียวเนี่ยบ่เงิน
ครับผม
ฮะ
เงิน
เอาเลย
โอ้เพิ่นให้เป็นของขวัญครับ
หายที่เรื่อง
จักบาทนี่
ขอบคุณครับ
ยี่สิบห่วย
ยี่สิบ
ยี่สิบบาท
เออประมาณยี่สิบบาท
สิบบาท เอามันคือเก้าเก้ามันคุณค่าสำคัญบ่เก้าก็นี่
นี่สิบคือกัน
อะไร
โอ้เอาทางนี้เป็นเก้า ทางนี้เป็นเก้าหมื่น
อืม
เก้าบ่แม่นเก้าหมื่นอะไรเลขหนึ่งไทยได้นี่
เลขหนึ่งไทย
แม่นเลขหนึ่งไทยบ่นี่ หนึ่งไทยตัวนี่
หนึ่งหนึ่งเล่า
หนึ่งเล่า
หนึ่งเล่า
บ่แล้วหนึ่งเล่าหนึ่งไทยคือกันบ่
โอ้
คือกันนะหนึ่งไทย
คือกัน
ครับ
โอ้ย ตรงสื่อไทยแล้วนี่
ใบใบสูงสุดมัน
นี่นะเป็นเงินเวียดนี่
เวียดเอาเวียดเวียดน้อยกว่าวะ
เวียดนาม เวียดนามแต่ว่า
ค่าค่าสำคัญบ่นี่
ค่าเงินสำคัญบ่เนี่ย
บ่นะ
สำคัญน่ะเดี๋ยวนี้เท่าเทียมแล้วแต่ก่อนเล่าหลายๆกว่าเดี๋ยวนี้เท่าเทียมแล้ว
ยี่ยี่สิบบาท
เอามีจุดนำเลย
สุดว่าเขาไปแลกอยู่ไทยเขาก็ได้สามบาทด้วยมัน
อืม
โอเคก็ขอขอบคุณเฮียเพชรนะครับนี่ครับหน้าตาครับผมเฮียเพชรจากสปปลาวครับผม
อันนี้ลงกันน้ำมันมั้ง
เอฟ ซี จากสปปลาวครับ
อันนี้แปะป่ะ
เอฟ ซี ข้ามมาจากประเทศลาวครับผม
โฮจิมินห์
แล้วก็ให้เงินเป็นขวัญถุงด้วยครับผม เขาเรียกสิบพันนะครับสิบพันก็ประมาณยี่สิบบาทครับผม โอเค
ให้เขาเงินเวียดนามเลย
เธอเวียดนามเสร็จ เวียดนามอันนี้เวียดนามหมดเลย
เออเอา เอาเลย อันนี้ยังนี่
อันนี้เป็นเงินเวียดนามอ่ะถือไว้
นี่ยังนี่ ฮะเอาไว้ยังนี่
เอี่ย
นี่ไหม
โอ้ใส่คือกันไหมเฮา
เออไม่รู้เพื่อนไม่จะใส่ครับใส่ กำลังคุมผ่าครับแต่ว่าผ่า
โอ้น่าจะเสียบ
ผ่า ผ่าเสือกกัน
เป็นเป็นอุปกรณ์น่าจะค้ำไม้นะ
เสียบ
ไม่ได้ว่างไม้แล้วมันยังลง รับตัวตัวใหญ่ของต่างประเทศเลยเด้ มันใหญ่ก็มันจะเป็นโตเป็นหยัง ตอนนี้แต่
เดี๋ยวถือไปกันนะเปรียบเทียบกับเงินไทยเฮากันนะมันอันไหนใหญ่กว่ากัน
สำคัญไหม
ก็แบ่งพันถึงมึงกันนะ
เงินเวียดก็แบ่งหน่อยไปนะ
สำคัญปะ อ่าก็แบ่งพันไหนใหญ่กว่ากัน
ใหญ่กว่าเยอะ
โอ้
ซ้ำกันกับแป้งหา
ใหญ่กว่าเยอะ
โอ้แบ่งพันไทยใหญ่กว่าอยู่
อืม
ใหญ่กว่าเยอะ
ใหญ่กว่าอยู่ เอา